อ่ะสวัสดีทุกคนนะมา หลีกเลี่ยงคีย์เวิร์ดนะวันนี้ เอาเป็นว่าเราจะไม่พูด <laughs> เราจะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บกันโอเคไหม หยุดพูดเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ โอ๊ยจะบ้าตาย กรี๊ดอะไรจ้าพี่กี้ สวัสดีบีบี้นะ ทำไมอากาศมันร้อนจังวะ คนตอบฉันมาเร็วทำไมอากาศร้อน มา กรี๊ดอะไรปีกี้ เดี๋ยวขอเล่นเกมกาชาก่อนนะ อยากเล่นอ่ะ เดี๋ยวมันมีที่มาว่าทำไมเราถึงเล่นเกมนี้กันทุกคน เดี๋ยวให้คนมาก่อนเดี๋ยวเราจะพูดให้ฟัง เดี๋ยวขอปรับอะไรนิดนึง ในวันที่ งงที่สุด เกิดอะไรขึ้นกับฉัน อ่ะเดี๋ยวเราค่อย ค่อยทำเรื่อง Climax ตอนคนมาเยอะๆ <coughs> ถือว่าเป็นการ test ระบบ YouTube อีกแล้ว คือ test ทุกวัน test ทำไม แกเอาจริงนะ คือฉันกินสนั่นมากเลยอะ ไม่ว่าร่างกายจะย่ำแย่ขนาดไหน ฉันก็กินเยอะ ทุกวัน อ่ะเราข้ามเนาะ เดินเนื้อเรื่องรอ เสียงเกมเบาปะ คือกลัวตอนต่อสู้แล้วเสียงมันดัง เอาจริงในเรื่องเกมนี้ค่อนข้าง เฉยๆอยู่ หนักมากอะไรคือหนักมากเอ่ย วีวีขึ้นเดี๋ยวนะ แกขึ้นม.2หรือยังเนี่ย คราวที่แล้วฉันถ้าฉันจำไม่ผิดแกอยู่ป.6 หรือม.1 อ่ะวีวี เฮ้ยแกฉันรู้สึกว่าฉันกิน <laughs> ฉันกินสิ่งที่ทำให้ไม่สบายท้องว่ะ เอาอีกแล้วนะ คือเอาจริงช่วงเนี้ย อากาศคือไม่ดีมากเลยนะ คือมันจะร้อนก็ไม่ร้อนมันจะหนาวก็ไม่หนาว คือมันจะแบบ มีทุกสภาพอากาศในวันเดียวอ่ะแกเข้าใจปะม.2แล้ว เปิดมา 2-3 วันเออ
We've seen the movie and had our drinks.
เห็นไหมแปลว่า ฉันจำได้
We've got some time to kill. Okay, let's go.
Everyone, watch out! Stay away from that fugitive!
เป็นไงวีวีช่วงนี้เป็นไงบ้างจ๊ะ ปิดเทอมสนุกหรือเปล่าเอ่ย ฝนตกหนักมากระวังน้ำป่านะ แถวนั้นน้ำป่ามีปะ เคยน้ำท่วมไหมแถวนั้นอะ เดี๋ยวนะ มันกินทรัพยากรไหมเนี่ยขอดูหน่อย CPU ใช้ไป70เลยเหรอ หรือว่าเราควร จำกัด frame rate วะเนี่ย ฉันว่าเราจำกัด frame rate ดีกว่า มีความกระตุก ให้มันจบ นี่ฮะ เอ๊ะ เฮ้ยเอาจริงนะฉันร้อนมากเลยอะ ไม่มีไม่เคยโอเคก็ดีละ เพราะเห็นภาคเหนือฝนมันตกบ่อย 9โอเค น่าจะดีขึ้นคือพยายามไม่ใช้ทรัพยากรคอมเยอะ ดูไลฟ์คนอื่นได้ จริงเหรอ กระตุกเหรอ เฮ้ยจริงปะเนี่ยกระตุกเหรอ แรงนะมันแกล้งเราอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวฉันเช็คให้แป๊บนึงฉันดูมือถืออยู่ แต่ว่าในคอมมันไม่ได้ขึ้นว่า frame rate ตกนะ หนาวจัดจริงเหรออากาศหนาวเหรอ เนี่ยตอนนี้ร้อนมากเลยอะ คือเชื่อป่ะนี่นั่งเปิดแอร์นะ แต่รู้สึกถึงเหงื่อที่หลัง เออ แต่ว่าช่วงเนี้ย มีโรคเยอะมากนะไข้เลือดออกไข้หวัดใหญ่แล้วก็โควิด คือต้องระวังตัว ต้องดูแลตัวเองด้วย อย่าเหมา <laughs> ห้ามเหมานะ ตึงตึงตึง ทำ quest ไป ช่วงนี้วีวีเล่นอะไรอยู่ เล่น RV อยู่อีกหรือเปล่า ไปแล้วไปอาบน้ำโอเคจ้า จบ เป็นที่ แต่แปลกที่ดูคนอื่นได้ เออเอาสิ ฉันเช็คแล้วปกตินะ เฮ้ย เอาจริง 2 วันที่แล้วอ่ะ คือหลับตอนแบบหลับเย็นๆใช่ไหมแล้วแบบตื่นอีกทีตอนค่ำ แล้วมันนอนไม่หลับเว้ยแบบตัวมันร้อนมากแบบ ที่นอนร้อนมากๆเลยอ่ะคือรู้ว่าตัวเอง คือไม่สบาย คือตอนนั้นอ่ะคิดในใจว่าแบบเฮ้ย กูต้องไปโรงพยาบาลเปล่าวะ ถึงขนาดนั้นเลยอ่ะ แล้วก็คิดว่าแบบเฮ้ยแกฉันจะตุยเปล่าวะ คือไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนนะเอาจริง แล้วอีกอย่างคือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะกูเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย คือเพิ่งหายมาเองไอ้เวร Roblox
All right, we're in the hollow.
โรบูทก็คือ Roblox
Everyone, follow this path down into the depths of the hollow. I'll monitor this route in real time. Obstacles detected on the road ahead.
อุ้ย
<laughs> Piece of cake.
เราชนได้เลย
Warning. Dangerous buildings above the road ahead.
Rush past them!
อ๋อ ก็คือเราหลบได้
Okay?
Not at all. My hair is full of sand.
อุ้ย
<laughs> That's what you get for being so slow.
เหมือนเล่นมาริโอ คาร์ทเลยอ่ะ
There are more and more ether crystals around.
Ether concentration levels are up too.
อุ้ย อุ้ย
Be careful, everyone.
แปลกมาก แกเราขับได้ห่วยมากอ่ะ
There's a huge building over there. Probably an oil refinery, right? Big Dad told me this place used to be incredible.
แง น เด็กแงนมาเลยครับ
Oh, that was close. Watch where you're going!
แงนไป เฮ้ยเพลินดีนะเนี่ย ทำเป็นเกมแข่งรถปะ อุ้ยยกล้อได้ด้วย <laughs> เออเลิศ
Warning. Fire detected on the road ahead.
เล่น Roblox ด้วยได้ไหมโอเคได้
Warning.
ถ้าเล่นนะ
Dangerous buildings above the road ahead.
ไปดูคลิปเก่าๆแล้ว add เพื่อนมาก่อนก็ได้ใน Roblox อ่ะ คือถ้า on ชวนเล่นได้ อุ้ย
Ugh, that was a tough track. Really? Is that all you got?
เราต้องขี่ถึงไหนเนี่ย
Just focus on your driving, okay?
Watch out! It's getting more narrow up ahead.
เอิ่ม เอิ่ม
What's that sound? The ground's shaking!
เราต้องขี่ไปอีกนานขนาดไหนเนี่ย
Everyone!
นั่น เกิดอะไรขึ้น
Proxy! Proxy! Wake up! Are you okay?
อุ้ยทำไมเบอร์นิสหน้าบวมอ่ะ
Let's go, Proxy! You don't have much time.
Biosignals detected in the area ahead.
There's no end to these things!
อุ้ยเบอร์นิสหน้าบวมอย่างนี้เลยเหรอ
Let's hurry!
หรือว่าเบอร์นิสกินส้มตำเยอะ ขอเวลา2 ถึง 3 ชั่วโมงเออได้เลย เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ไม่รีบ
I have arrived!
โอ้โหข้างแหลมเชียว เฮ้ยทีมนี้ตันฉ่ำ หนี
Come on, face me head on! Huh? Yeah. This way. There's a spatial fissure nearby.
Biosignals detected nearby.
แป๊บนะ ร้อนมากๆคุณน้อง อากาศข้างนอกกี่องศาเนี่ยจะเป็นลม
Let's go take a look.
สวัสดีป๊อปปี้จ้า ช่วงนี้เล่นเกมอะไรอยู่เอ่ยหลีกเลี่ยง keyword นะวันเนี้ย
Surrender.
คราวที่แล้วไลฟ์ที่แล้วอ่ะ เราบอกว่า โอเค ฉันหายดีแล้ว หลังจากนั้นรู้เรื่อง วันนี้เราจะหลีกเลี่ยง keyword
There it is.
เดี๋ยวมันจะไอ้นั่น
Victory is in sight! This isn't good. He's trying to get away!
อ้าว
Morris, you coward!
Boss, he escaped through the fissure.
Morris must have had something to do with the explosion back there.
อุ้ย อะไรขนาดนั้นนะ
I've got a bad feeling about this.
โยกัง
Now's not the time for this. Focus on dealing with the Abyssals in front of us.
ถ้าเล่นโยกังทำไมไม่มาเล่นเกมกาชาฮะ
Time to shine!
เกมกินเวลาชีวิตเหมือนกัน มาเข้าสู่โลกกาชาเดี๋ยวนี้
Boss, you might have a soft spot for that Caesar, but
<laughs> But at least we won't have to worry about Cinder Lake for a few.
อุ้ยอะไรอะ
What's with all these ether crystals coming out of nowhere?
The ether aggregation catalyst can accelerate the crystallization. This is tech developed.
Lucius, do you mean you?
เทคโนโลยีการผลิตอีเทอร์ เล่นดีโปเปล่า เห็นว่ากำลังจะซื้อเฮ้ยได้ยินจากไหนเอ่ย
That's right. Oh, and one more thing I almost forgot to
มี plan แต่ว่าเดี๋ยวยังนะ
using this catalyst,
มี plan ที่จะ ซื้อ
thereby ether concentration, especially it will have serious consequences.
เดี๋ยวต้อง
Lucius,
รอหนึ่งคือรอมันลดราคาหรือไม่
you
ก็
won't get away with this!
ต้องเล่นเกมแวมไพร์กับอีปาล์มให้เสร็จก่อน
Dare you, despite being so
หรือว่าเล่นจนเบื่อ
To think I am. Do you understand the
เดี๋ยวก็ได้เล่น
The weak and the worthless have no with the power of ether.
มี plan นะ
I will establish a new order in this leaderless outer.
โยกังบอท ได้บอททิ้งไว้ นอน ดูซีรีส์เออเอาสิ
What is it?
เยอะเยอะ
Boss, we found the Sons of Cal.
เยอะเยอะ
What? All those explosives didn't take them out? Sorry, boss. Time to say. Wait a minute.
เฮ้ยเหมือนอเวนเจอรีนเลยอะคนเนี้ย
I just remembered. Weren't you disappointed?
Warning. A significant
What? What's going
There aren't any canyons near Cinder Lake, so
อ่านี้ข้ามเลย เราดูแค่ตอนที่มันเป็นการ์ตูน
Proxy, where are our bikes?
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
The Fissure took them to a place not too far away. Come with me.
ใน Steam เหมือนมีเพื่อนจะซื้อแรงมาก ฉันไปกดวิชไอ้นั่นไว้ไง เพิ่มในสิ่ง ที่ต้องการ
Barry, how's the situation at Cinder Lake looking?
Rising ether concentration levels detected.
มี plan มี plan
I have also detected that Cinder Lake's heat signature is shrinking.
อาจจะเล่นแบบขำๆ
I knew it! Cinder Lake is in trouble.
คือเอาจริงนะ
Almost there. Our rides are up ahead.
รู้ สิ่งที่รู้เกี่ยวกับเกมนั้นอะคือรู้ว่าเป็นเกมเล่นกับเพื่อนแบบ ตลกตลกแต่ว่าไม่รู้ว่ามันต้องเล่นยังไง ยังไม่ได้ศึกษาอะไรเลย เออทุกคน YouTube มันหมุนปะไลฟ์หมุนปะ
We're almost there. Cinder Lake is just ahead.
แต่ว่า frame rate ไม่ drop นะ
Caesar, that's... Old man! Hang in there!
อุ้ย ลุงนี้เป็นไรอ่ะ เอาโดนไอ้นี้ซะแล้ว
Corruption is too severe. Caesar! Something's wrong with Cinder Lake! There are ether crystals everywhere!
เอาโดนกัดกร่อนว่ะ
What on earth happened here?
ถ้าโดนไป อย่างเงี้ยคือจะกลายร่างเป็นปีศาจนะ
Lucius, he betrayed me.
We'll get you out now! We can deal with the rest later!
There's no time! Caesar, listen. You must protect Cinder Lake.
เฮ้ยนี่ไงกลายเป็นปีศาจแล้ว
Old man!
โอ้โห กลายเป็นบอสเลยเหรอ อ๋อเป็นลุงแวนนี่เอง ก็ว่าอยู่ บอสตัวนี้เราสู้ได้บ่อย อะไรคืออย่างกับพายุ ลุงแงนเนี่ยนะ เดี๋ยววันนี้มันมีเรื่องจะเล่ามันมีที่มาว่าทำไมเรามาเล่นเกมนี้ มันมีที่มาที่ไป
Hey! Useless. He's completely turned into an ethereal. Damn it! This is all Lucius is doing. That means he's the one conspiring with an ether corporation to extinguish Cinder Lake.
อุ้ย
Triple shooting star!
So long as the oil runs out, he can do whatever he pleases. Start it.
Warning. Rising ether activity detected.
What? But...
นั่น แต่เพลงเกมนี้มันเพราะนะ เฮ้ย มันร่างใหม่อีกแล้วเหรอ
His attack mode has changed. Watch out, everyone. Out of our way, old man! If this keeps up. The enemy is exhausted. Hold on a little longer.
โอ้โห
Are you guys okay?
โอ้ยเต็มหน้าเต็มหน้า
Caesar, don't worry about us. Just think about winning.
This is the only way for the Overland to rest in peace. Understood. Leave it to me.
ว้าวยอดนักฟาร์มสวัสดีเลยมาจ้า มาเริ่มเดี๋ยว
Blade!
จะเล่าให้ฟัง เออทุกคนช่วยบอกได้ไหมว่าไลฟ์กระตุกไหม
Together!
YouTube หมุนอย่างกับพายุจริงหรอ
Further!
ตอนนี้ยังเป็นไหม อุ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ แต่ว่า frame rate ไม่ drop นะ หรือว่าเดี๋ยวฉันย้ายไป Twitch ถ้ายังเป็นอยู่เดี๋ยวย้ายไป Twitch ยังหมุนปะเหมือนหมุนเลยอ่ะ
Come on, just a bit more!
ตายละ ย้ายไหมย้ายไหมทุกคน เอาไงดีเอาไงดีย้ายปะ
<sighs> I'm here. I'm fine. <sighs> We finally did it. But the Cinder Lake. In a few minutes, it'll be completely extinguished.
ขอ feedback ด้วยนะ
How ironic.
สำหรับคนที่อยู่ ขอ feedback ด้วยนะ
Sparkstone.
เผื่อจะได้ย้ายกัน
There's nothing we can do.
ถ้าหมุนถ้าดูไม่รู้เรื่องคือ
Lucius planted
เดี๋ยวเราย้ายไปบ้านม่วงกัน
field.
Unless a miracle happens. Huh?
ทุกคนว่ายังไง
I'll get the Sparkstone there.
What?
แต่ว่า frame rate ไม่ drop นะ แต่ว่าฉันอะเปิดเนี่ยฉันเปิดดูในมือถือมันก็หมุนนะ
Wait.
หมุนบางตอน เหมือนมันโหลดไม่ทันยังไงไม่รู้
If we can't stay here, we'll just leave! You're right, Lucy. Even without oil, we can still make a living somewhere else. But what about the people who don't have a choice?
เฮ้ยเท่มาก
But this is what I have to do.
เฮ้ย ซีซ่า โอ้ย เหลียวสูเวอร์ อุ้ย ห้ามตุยนะ เฮ้ยเบอร์นิสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Don't look at me like that. Because I'll start to feel afraid.
หา เฮ้ยนางตายเหรอ เฮ้ยงงอ่ะ เฮ้ยนั่งใต้เหรอเฮ้ยเศร้านะเนี่ย เอาอีเวน เฮ้ยจริงปะเนี่ย
Wait, there's an abnormal spatial fluctuation nearby. It's like something is coming our way.
It's not over yet. Where is it?
เฮ้ยอะไรอ่ะ หมุนเป็นระยะ โอ้ยอีเวน <laughs> เฮ้ย เกลียดอ่ะ เฮ้ยเล่นกับจิตใจเกิน ยิ่งเซนซิทีฟอยู่ไอ้บ้า เมื่อกี้นั่งน้ำตาคอ โอ๊ย อุตส่าห์ YouTube เน่ามาพัก ใหญ่อุ้ยจริงโหใช่ไหม หรือว่าฉันย้ายไปนู่นดีกว่า
Belle, everything's packed. We're ready to head back home.
โอเคทุกคนเดี๋ยวย้ายไปบ้านม่วง โอเค อ่ะพิมพ์บอกไว้ ไปไปทุกคนไปบ้านม่วง